รู้ไว้ก่อนสาย 4 อาหารกินบ่อยๆ ชะลอหูตึง ลดประสาทหูเสื่อม ได้ยินเสียงไม่ชัดมาดูกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รู้หรือไม่คะว่าโดยทั่วไปแล้วประสาทหูของคนเราจะเริ่มเสื่อมลงตั้งแต่อายุ 20 ปีเลยนะคะ และจะเริ่มเกิดปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินเสียงเมื่ออายุประมาณ 55-65 ปี แน่นอนว่าเมื่อหูเริ่มเสื่อม ประสาทการได้ยินเสียงเริ่มมีประสิทธิภาพลดลง และจะไม่มีทางกลับมาได้ยินเสียงชัดเจนเหมือนเดิมได้ จึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยเครื่องช่วยฟังไปตลอดชีวิตกันเลยทีเดียว แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้น เสียงจากเครื่องช่วยฟังจะทำให้ได้รับเสียงที่ไม่เสนาะหูเหมือนเสียงธรรมชาติอย่างแน่นอน จนอาจจะทำให้ผู้ที่เริ่มใช้งานครั้งแรก เสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลย และสำหรับปัญหาของการเกิดประสาทหูเสื่อม มักจะเกิดจากการรับเสียงที่ดังเกินไปและนานเกินไป ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้จากพฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของคนเรา อาทิ ติดนิสัยชอบฟัง MP3 ตลอดเวลาโดยเปิดฟังในระดับที่ดังมากๆ หรือแม้แต่การเที่ยวกลางคืนบ่อยๆ จึงส่งผลทำให้เซลล์การรับเสียงคลื่นในความถี่ถูกกระทบกระเทือน จนไม่สามารถทำงานได้ จึงทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงการพูดคุยในระดับปกติ จนต้องฟังเสียงในระดับที่ดังขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ดังนั้นจะดีกว่าไหมคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทหู ถ้าหากเลี่ยงการได้ยินเสียงดังไม่ได้ งั้นต้องลองมาบำรุงหูด้วยการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์กันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้สุดติ่งได้นำ4อาหารที่มีส่วนช่วยบำรุงหู ชะลอหูตึง และลดประสาทหูเสื่อมมาแนะนำให้ได้เลือกกินกันค่ะ สามารถเลือกกินได้บ่อยๆเลย เพราะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านด้วย งั้นไม่รอช้ากันค่ะ ตามไปเช็คกันเลยดีกว่าว่ามีอาหารชนิดใดบ้าง 1. ข้าวโพด รู้หรือไม่คะว่าข้าวโพดจัดว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเช่นกัน เพราะข้าวโพดเป็นได้ทั้งผักผลไม้และธัญพืชที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกาย โดยเฉพาะจะมีสารอาหารที่สำคัญนั่นก็คือสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแคโรทีนอยด์ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้จะมีความโดดเด่นอย่างลูทีนและซีแซนทีน สารอาหารทั้งสองชนิดนี้จะมีความพิเศษก็คือ จะมีส่วนช่วยบำรุงสายตาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ยิ่งข้าวโพดมีสีเข้มมากเท่าไหร่ สารต้านอนุมูลอิสระยิ่งมีอยู่ในปริมาณที่มากขึ้น การกินข้าวโพดบ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยให้ห่างไกลจากโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ และไม่เพียงแค่นี้ ข้าวโพดยังมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งสารชนิดนี้จะทำหน้าที่ช่วยผลิตวิตามิน A ที่มีส่วนช่วยให้การมองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งสารเบต้าแคโรทีนยังเป็นสารอาหารที่สำคัญในการช่วยบำรุงประสาทหูได้เช่นกัน เมื่อร่างกายได้รับสารชนิดนี้บ่อยๆ นอกจากจะช่วยบำรุงสายตาได้แล้ว ยังมีส่วนช่วยชะลอหูตึง ช่วยลดความเสื่อมเกี่ยวกับประสาทหูได้ ดังนั้นไม่อยากมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพดวงตาและประสาทหู ข้าวโพดคืออาหารที่ควรเลือกกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ และนอกจากนี้ร่างกายยังจะได้รับสารอาหารที่ดีอีกมากมาย ที่มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจาง ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงผิวพรรณ ช่วยป้องกันอาการท้องผูก และยังช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ 2. มะม่วง เมื่อพูดถึงมะม่วงหลายๆท่านอาจจะรู้สึกเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะคะ และไม่ว่าจะเลือกกินมะม่วงสุกหรือมะม่วงดิบก็ตาม ยังไงร่างกายก็ยังคงได้รับประโยชน์ที่ดีจากมะม่วงเช่นเดิม เพียงแต่ว่ามะม่วงสุกจะมีปริมาณของน้ำตาลที่มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมะม่วงก็คือผลไม้ที่มีไขมันต่ำ คอเลสเตอรอลต่ำ โซเดียมต่ำ และอุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามินต่างๆ ที่สำคัญจะมีสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพดีอย่างเควอร์ซิทิน กรดโฟลิก แอสตรากาลิน และเบต้าแคโรทีน ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้จะมีคุณสมบัติช่วยลดความเสื่อมของอวัยวะตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ อย่างเช่น ระบบประสาทหู เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารเหล่านี้บ่อยๆ ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทหูให้มีความแข็งแรงมากขึ้น พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยลดอาการอักเสบในหูได้อีกด้วย และไม่เพียงแค่นี้สารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในมะม่วง ยังมีส่วนช่วยบำรุงร่างกาย พร้อมกับช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้หลายโรค ทั้งมีส่วนช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ มีส่วนช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงสมอง และที่สำคัญมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้าย โดยเฉพาะมะเร็งในระบบทางเดินอาหารนั่นเองค่ะ 3. เงาะ เงาะจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย เรียกได้ว่ากินเงาะเพียงอย่างเดียว ร่างกายก็ได้รับสารอาหารเกือบครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ โดยสารอาหารที่อัดแน่นอยู่ในเงาะจะมีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เหล็ก แคลเซียม แมกนีเซียม แทนนิน และวิตามิน B ที่สำคัญมีวิตามินซีสูงด้วย ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่มีส่วนช่วยบำรุงร่างกายได้หลายด้าน โดยเฉพาะวิตามินบีที่อัดแน่นอยู่ในเงาะ จะมีส่วนช่วยบำรุงหูได้เป็นอย่างดี ทั้งช่วยบำรุงระบบประสาทหู ช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะประสาทหูเสื่อมได้ และนอกจากนี้สารอาหารต่างๆในเงาะ ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย มีส่วนช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟัน มีส่วนช่วยซ่อมแซมและบำรุงเนื้อเยื่อ บำรุงเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยขับของเสียออกจากไต ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูกได้ ช่วยลดการอักเสบในช่องปาก และยังช่วยบำรุงผิวพรรณได้อีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเงาะจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่เงาะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงมาก ผู้ป่วยโรคเบาหวานจึงควรเลี่ยงการกินเงาะจะดีที่สุด อีกทั้งเงาะยังมีสารแทนนิน ที่มีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในกระเพาะอาหาร ถ้าหากกินเงาะในปริมาณมากๆ อาจจะทำให้เกิดอาการท้องผูกหรือท้องอืดได้ ดังนั้นเพื่อให้การกินเงาะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด แนะนำให้กินวันละ 5-6 ผลนะคะ 4. ผักโขม ผักโขมคือผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงมาก แถมยังถูกจัดว่าเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเช่นกัน นั่นเป็นเพราะว่าผักโขมจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ทั้งโปรตีนที่มีในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งเป็นโปรตีนที่อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างกระดูก เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตได้อย่างสมวัย อีกทั้งผักโขมยังมีสารอาหารที่สำคัญอย่างสังกะสี ซึ่งสารอาหารชนิดนี้จะมีส่วนช่วยในการป้องกันการอักเสบในหูได้ พร้อมทั้งช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเซลล์ในหูและเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วย เมื่อร่างกายได้รับสังกะสีบ่อยๆ ก็จะช่วยให้การได้ยินเสียงดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอาการหูตึงได้ และไม่เพียงแค่นี้ สารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในผักโขม ยังมีส่วนช่วยบำรุงร่างกายได้ด้วย ทั้งช่วยป้องกันอาการอักเสบที่จะเกิดขึ้นในร่างกาย ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ช่วยบำรุงสายตา และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าผักโขมจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพก็จริง แต่ก็ไม่ควรกินในปริมาณมากๆนะคะ เพราะผักโขมจะมีปริมาณของสารออกซาเลตค่อนข้างสูง ถ้าหากร่างกายได้รับในปริมาณมากๆ อาจจะเกิดการสะสมในไต จนทำให้เกิดนิ่วในไตและกระเพาะปัสสาวะได้ และสำหรับผู้ป่วยโรคไต โรคนิ่ว โรคเกาต์ ข้ออักเสบรูมาตอยด์ ควรเลี่ยงการกินผักโขมในปริมาณมากๆเช่นกันค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ